นะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้นะฮะ ไก่เขาเรียกว่าไก่ต้มน้ำปลานะฮะแต่ว่ามันใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึง ตอนนี้น้องลื่นเขากำลังทำน้ำจิ้มอยู่นะฮะนี่ เธอมาอย่าต้องค้างค้างเด้ เดี๋ยวก็จะไม่เหลือสักครั้งแล้วกลุ่มโมเดลโชว์อยู่นั่นแหละตอนนี้เราไป ดูน้องลื่นเขาก่อนดีกว่า ปึ้ง นี่เลย โอ้โหขึ้นมาแซ่บอ่าใส่น้ำหวานด้วยลูก หรือว่ากินทั้งตัวแบบนี้จุ่มแล้วก็มับมับมับในได้เปล่าพี่หมอ มา เอาแต่ว่าเฮือเนี่ยของเธอเมื่อกี้เนี่ยนะเดี๋ยวก็ อ่ามาช่วยกัน เอ๊ะน้องด้วยเคยกินอันหอขี้อ่ะ กินเล่นๆผักได้ไม่ต้องเก็บเลยเนาะจับเลย อืม ตัวมาอีกด้านล่างอีกตัวนึง อ่าอีกไม่ใช่อีกตัวอีกครึ่งตัวนะฮะ ไปน้องน้ำอุ่นกับน้องเดินตอนเย็นเดี๋ยวมนจะต้องกลับ กลับบ้านนอกนะฮะอืมเท้าตอนนี้มน ลืมอะไรไหมก็มีนิดนึงนะครับ นี่เอ้ยพื้นที่ไหนก็จุกๆแบบนี้เลยนะนี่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  ปัดนี่มีแบบพี่แบบนี้นะครับ อืม อืมแต่ตะไคร่นะกินไม่ได้ครับมันเหนียว อืมอย่าไปกินตะไคร่อะ ตะไคร่ตัวมันมันเหนียวครับอย่าไปกินนะ นี่บ้านมันกินไม่ได้ โอเด็ดนะครับ เขาจะเอาแบบว่า ในเรื่องทางเกิดมันมีหัวใจใครก็ไม่ขอนี่ จริงๆหัวใจตับนะ มาปอน่ะ วันทูที่อ่านี่ตะกะเหมือนพี่สาวมันเลยอ่ะ ถ้าเกิดหาเงินไม่เยอะเนี่ยนะเลี้ยงน้องสาวไม่ได้เลยอ่ะ อืมอืม เอาเลยพอกินแล้วจะปุ่มก็เลยก็ไปก่อน จะให้หลุมอย่างเดียวก็สงสาร น้ำจิ้มซีฟู้ด พี่สาวเรากินหลุบ กินเนื้อติดหลุดน้องสาวเรากินเนื้อ เห็นป่ะเป็นคนดีป่ะ <laughs> เป็นคนดีฮะนายจ้อไม่ใช่นะมันก็ทำอย่างนี้จริงเพราะน้องสาวไม่มีแม่เนาะแต่มนก็ไม่มีแม่คือกันแหละแต่มนโตแล้วไง มนก็ดูแลตัวเองได้แต่ว่าเอาตัวไม่ค่อยรอดนะฮะ ความรู้ท่วมหัวแต่ก็เอาตัวไม่รอด เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าสมองไม่ค่อยดีแบบมนอ่ะเขาต้องกินสมองไก่ครับนี่ เพราะว่ามันเป็นไก่บ้านมันก็เลย <laughs> มันก็เลยพอมๆหน่อยมันมวนนะครับพี่น้อง แต่ว่าข้อไก่ได้อย่าพูดถึงเลยยาวมากๆเลยดู นี่ นี่ยาวแบบนี้เลยนะพี่น้อง กินนั่งตั้งเลย ทุกสักน่ะ มันเหมือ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 นอะไรเหมือนงูเลยนะ อืมได้หลายมันเนี่ยก็สั่งเป็นชั้ง เขาบอกว่าว่าถ้าเกิดกูอ้วนอยากกินหนังไก่ถ้าเป็นไก่บ้านแบบนี้นะมันไม่มีไขมันหรอกมันว่ากินได้หมดเลย อืม มีอะไรที่มันอร่อยก็แหว่งๆกินนะพี่น้องกันเนาะแล้วของน้ำอุ่นเขาตัวไม่ทั้งแต่ของน้ำอุ่นเป็นไก่ซีพี นะคะมอง ประมาณ สี่โมงครึ่งสี่โมงอ่าน้องเดินเขาเลิกเรียนมา เขาก็ไปรับน้ำอุ่นกลับมา เพราะว่าเขาอยู่คนละที่กัน อืมอันนั้นซับเนื้อเนี่ย นี่ฮะเห็นว่ามันมีเนื้ออะไรมันยุบให้หมดเลยนะ เดี๋ยวอ่าบ่าวปังเขาบอกว่าจะไปช่วยงานที่ไร่อยู่นะฮะถ้าเกิดว่าคนไหนอยากจะรอติดตามก็รอติดตามดู ว่าจะมีคลิปอะไรถ้าเกิดว่า อืมเป็นวันตลาดมนก็จะซื้อของอร่อยๆไปให้เขาทานแล้วก็ดูนะฮะว่าบ่าวปังเขาเปลี่ยนแปลงยังไงมั่งคนบางคนที่เป็น เอฟ ซี บ่าวปังเขาอาจจะคิดถึงนะ อืม <laughs> มาใครเนี่ย ไปหมดอ่ะ ถ้าเป็นข้อไก่เช้าเช้าอย่าไปกินเด้อ เดี๋ยวคิดหนักอ่ะอืมอืม อืมโอเคครับนะตอนนี้หาน้องรู้กินแล้วเหอะ อืมอ่ามันหากินหมดแล้ว แต่ป้อเลยนะป้อน่ะ เขาเลิกเรียนตอนเที่ยงมากินข้าวที่บ้านเพราะว่าโรงเรียนกับบ้านไม่ค่อยไกลกันเท่าไหร่ฮะ แต่ว่าไม่ไกลก็ไม่ใช่ว่านั่งรถเอ่อนั่งมอเตอร์ไซค์ไป กินให้หมดนะเพราะว่าเมื่อกี้หมดก็ลานะเดี๋ยวหมดลาก่อนนะน้องเรื่องกินไม่หมดมันก็ยังไม่อยากลาเขาบอก
นี่ก็หมดเกลี้ยงแล้วค่ะ จะเล่าเป็นหน้ากันค่ะไว้ตามช่องชีวิตคนไตย ในต่างแดนค่ะ ขอบคุณค่ะ อร่อยมากค่ะ
หาย นี่ ที่นี่ก็จิ้มที่นี่ฮะพี่น้อง ทำอย่างนี้เราก็คือแบบว่าน้ำจิ้มจะเป็นอย่างนี้เนาะ อืม แล้วก็เขาได้ผายเลย ไปที่ไหน นี่ ฮัลโหล นี่ฮะ แซ่บปิดใจนะฮะ นี่ ตอนนี้เราไปกินกันก่อนดีกว่า อืม สามารถกินลงบนว่าอะไรซึ่งนะจังเฮียนั่น อ้าว ตับ นี่ครับ อืม ไอ้สตางค์เดี๋ยวค่อยกินทีหลัง อืม ก็ค่อยว่าก็มันใหญ่กว่านั่นน่ะ อาโล คืออัตแซ่บเนาะ อาโล หมนก็อิจฉาแล้ว ตอนนี้หมนจะไปกินก่อนดีกว่า